ตอนนี้เมื่อกี้เราตั้งสูบที่ 1 ไปแล้วนะครับ ต่อไปหมุนผู้เล่ ให้ตัว สูบถัดไปนะครับ ก็คือสูบที่ 3 นะครับ แล้วก็ให้ตัวนี้ขนานกับเสื้อสูบนะครับ ตอนนี้หมุนแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะไปตั้งสูบที่ 3 นะครับ นี่นะครับ สูบที่ 3 ก็นับมานะครับ วาล์วไอเสียนะครับ 1 2 3 นะครับ สูบที่ 3 คือตรงนี้นะวาล์วไอเสียนะครับ ส่วนวาล์วไอดีนะครับ ก็นับมานะครับ 1 2 3 นะครับ นี่คือวาล์วไอดีของสูบที่ 3 นะครับ ก็ 1 2 3 นะครับ ก็ใช้ feeler gauge วาล์วไอเสียนะครับ 0.25 นะครับ สอดเข้าไปนะครับ แล้วก็คลายน็อตนะครับ คลายน็อตตัวนี้แล้วนะครับ แล้วก็ ใช้ไขควงปากแบนนะครับ ตึง ขันให้ตึงพอดีนะครับ ขยับได้นิดนึงนะครับ หลังจากนั้นก็หมุน น็อตเลยนะครับ ใช้ไขควงปากแบนตึงตรงนี้แล้วหมุนน็อตนะครับ ก็ทำแบบเดียวกันนะครับ อันนี้ feeler gauge 0.25 วาล์วไอเสียนะครับ วาล์วไอดี 0.2 นะครับ ใช้ 0.2 นะครับวาล์วไอดีนะครับ ก็ทำแบบเดียวกันนี้นะครับ ให้ครบ เช็คนะครับวาล์วไอดีนะครับ ก็ใช้ feeler gauge 0.2 นะครับ เช็คดูนะครับ ค่อนข้างฝืดเลยนะครับ อันนี้หลวมนะครับ คลายน็อตออกก็นะครับ หลังจากนั้นก็คลายน็อตออกนะครับ 2 ตัว ครับตั้งสูบที่ 3 เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้วาล์วไอดีไอเสีย ต่อไปก็หมุนผู้เล่ หมุนผู้เล่ตัวนี้ไปสูบถัดไปนะครับ ก็คือสูบที่ 4 นะครับ